จอยแท้ คุณภาพดี ราคาถูก ส่งเร็วทันใจ ของแท้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ต้องที่นี่เลยฉลามช็อป ลิงก์ใต้คลิปครับผม ลุย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA Watafak นะครับ อยู่กับผมแล้วก็เกม FIFA Online 3อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูchannel นี้เป็นครั้งแรกนะฮะ ผมขอแนะนำตัวนิดนึงนะฮะ ผมชื่อไวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเล่นท่านะครับ จะว่าสอนเล่นท่าหรือบอกว่าเป็นการพลิกบอลนะฮะ เป็นการพลิกบอลที่แบบโคตรเร็วฮะ เป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆฮะ ใช้แล้วแม่งโคตรดีเลยฮะ กดโคตรง่ายด้วยนะ เป็นท่าที่เยี่ยมเลยฮะ ก็เลยแบบอยากจะเอามาแบ่งปันกันนะครับผม เราไปดูไฮไลท์ก่อนไหม แล้วค่อยมาดูวิธีการกดอะไรกันนะฮะ โอเคครับผม ก็ไปดูไฮไลท์ก่อนเลยแล้วกันครับผม ลุยกันเลยโย่ ก็สำหรับท่านี้นะครับ เราจะใช้ในการพลิกบอลนะฮะ ดูลูกนี้ฮะ เนี่ยฮะผม ก็โรนัลโดก็พลิกมานะ เป็นการพลิกแบบโคตรเร็วนะ นักเตะมันจะปล่อยบอลลอดขาครับผม แล้วก็มันจะพลิกบอลไปฮะ ก็มาดูจังหวะต่อไปครับผมเนี่ยฮะ เห็นไหมมันก็จะพลิกบอลมาครับโคตรเร็วเลยนะ คือแบบมันทำให้แบบไม่ต้องมาเสียเวลาครับผมในการพลิกบอลนะฮะ คือก็ปล่อยบอลไหลไปเลยฮะ แล้วก็พลิกตัวไปเล่นเลยอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยฮะ ก็ทำให้ผู้ต่อสู้เสียจังหวะได้ครับผม ดูภาพช้าอีกทีฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมเขาจะเข้าบอลฮะ คือแบบปกติเราต้องจับบอลก่อนแล้วค่อยพลิกใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือแบบปล่อยบอลไหลไปเลยครับผม หลายลูกนะที่ทำให้แบบหลุดไปชิงประตูได้เลยนะผม ลูกนี้ความจริงก็หลุดแล้วนะ แต่ว่ากระชากแม่งผิดทิศไปนิดนึงฮะ โอเค ต่อไปก็ไปดูวิธีการกดเลยแล้วกันนะครับสำหรับการกดเนี่ยแม่งโคตรง่ายเลยฮะ กดปุ่มเดียวนะสำหรับจอยฮะ กดL2 ครับผม จอยแบบ W Type นะ ถ้ากด L2 แล้วไม่ติดเนี่ยแสดงว่าอาจจะตั้งค่าอีกอย่างครับ ก็ลองเปลี่ยนเป็น W Type หรือว่าลองเทียบดูนะ คือกด L2 ปุ๊บเนี่ยมันจะปล่อยบอลลอดไปครับผม แล้วก็พลิกไปเล่นบอลอะไรประมาณนี้นะ ก็สำหรับคีย์บอร์ดนะครับผม คีย์บอร์ดเนี่ยกดตัว Z ฮะ ตัว Z ตัวเดียวฮะ มันก็จะปล่อยบอลไปเหมือนกันครับผม ก็ประมาณนี้นะ สำหรับวิธีการกดครับผมเนี่ยฮะ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะปล่อยบอลลอดมาประมาณนี้นะ ก็ดูเรื่อยๆครับเนี่ยครับ กดปุ๊บมันก็จะปล่อยลอดประมาณนี้นะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับผม ถือว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็กดง่ายมากๆเลยครับผม ก็คลิปนี้น่าจะฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเกม FIFA Online 3นะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะฮะ ขอบคุณมากครับผมวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ bye